นางเอกเป็นนักบุญขวัญใจชาวเมืองที่มักเป็นที่พึ่งพาของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดง คนทำสวนหรือแม้แต่ป้าข้างบ้านใครมีปัญหาก็มาปรึกษาได้ แต่เมื่ออยู่กับบาทหลวงคนนี้ท่าทีของเธอก็มักจะเปลี่ยนไป กลายเป็นคนขี้เกียจไม่เอาไหนทันที ซึ่งเขาก็เริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าไอ้ท่านนักบุญเนี่ยมันมักติดขี้เกียจตอนอยู่กับเราพอคนอื่นมาถึงแม่งเปลี่ยนสีอย่างไวเหตุผลมันก็ไม่ได้เดายากหรอกแต่ไอ้บาทหลวงมันก็โดนสอนไงว่าให้เคารพและปกป้องนักบุญพอเจอเธอตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็เลยประคบประหงมอย่างดีไม่ว่าจะเรื่องอาหารก็ไม่ต้องทำแรงก็ไม่ต้องใช้เน้นอยู่หน้าเลื่อมใสอย่างเดียวพอ take care หนักเข้าเธอก็เริ่มชอบเขาขึ้นมา วันนี้ก็เลยอยากจะออกไปเดินในหมู่บ้านกับเขาด้วย เมื่อถึงร้านเสื้อผ้าก็ได้เจอเข้ากับชุดแต่งงานไอ้เจ๊เจ้าของร้านมันก็ดูออกเลยหันไปหาพระเอกว่าอยากได้ลูกสาวนะพระเอกมันก็งงแล้วก็ตีหน้ามึนกลับมาถึงสักพักก็มีเด็กเข้ามาจีบบาทหลวงอีกก็มันหล่อซะขนาดนี้ไอเด็กนั่นมันก็พูดว่าถ้าหนูโตขึ้นเมื่อไหร่หนูอยากแต่งงานกับบาทหลวงนะคะ เมื่อเธอเห็นแบบนั้นเลยขอคุยกันเป็นการส่วนตัวสักหน่อยอนิเมะเรื่องนี้ชื่อว่า Saint Cecilia and Pastor Lawrence นักบุญจอมเฉื่อยและบาทหลวงผู้เอาใจใส่